สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ มาชม เสียมืดเหมือนเดิมครับ ดันคันนาครับพี่น้องดันคันนาครับวันนี้ ครับงานชั่วโมงครับ ถ้าแถวบ้านผมคิดกันก็ชั่วโมงละห้าร้อยนะครับ งานดันพี่น้องงานดัน สายดันครับพี่น้อง นี่แหละครับ ดันอย่างเดียวครับ งานดันกับงานไถนี่ผมว่าก็ วันหนึ่งสัก ได้สักสิบชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงก็สบายแล้วครับสำหรับงานดันครับ แต่ว่างานไถก็วันหนึ่งสัก ยี่สิบไร่ก็สบายเหมือนกันครับ แต่ว่าผมว่างานไถก็จะกินง่ายกว่างานดันนะครับพี่น้อง ดูดิครับ งานดันพี่น้องดันอย่างเดียวครับพี่น้อง สายดันครับสายดัน ดันอย่างเดียวครับ จัดเลยครับรถใหญ่ๆดันให้ดูครับ โอ้ ไม่หมดครับพี่น้อง ว่าจะหมดไม่หมดครับสำหรับสองเผาของเสียมืดครับ หกหกสี่ศูนย์ขนาดเก้าสิบแรงม้าครับ ดันครับ โอ้ ดันอย่างเดียวพี่น้อง ดันยาวๆครับดันยาวๆ รถมันใหญ่ครับรอบเครื่องมันได้ครับ ดันไปด้วยไถไปด้วยครับ นี่แหละครับรถเสียมืดครับ รถใหญ่ครับ แหงครับพี่น้องแรงครับ ดันครับ หกหกสี่ศูนย์นี่ก็ถือว่าเป็นรถขนาดใหญ่นะครับ รถเสียมืดคันนี้ซื้อมาก็เช็คแต่ปั๊มนะครับ กับเปลี่ยนยางคู่หน้าคู่ละหมื่นสามครับ ซ่อมขึ้นนะครับสำหรับรถฟอร์ดนี่ครับ ก็ซ่อมขึ้นก็แต่ง ขึ้นด้วยครับฟอร์ดคันนี้ก็ถือว่า เป็นฟอร์ดที่ ใช้ในงานมาหนักพอสมควรนะครับของเสียมืดครับ เพราะว่าไอ ชั่วโมงมันก็จะไม่ขึ้นแล้วครับแต่ว่าชั่วโมงที่ค้างไว้ที่มันพังก็ เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าถามว่าเสียมืดซื้อมาในราคานี้ถือว่าได้ดีไหมครับผมก็ว่าได้ดีนะครับ ถามว่าซื้อมาในราคานี้ถ้าขายต่อขาดทุนไหมครับ ผมว่า น่าจะไม่ขาดทุนครับ เพราะว่าคนชอบฟอร์ดรุ่นใหญ่ๆสองเพลาแบบนี้ ใช้งานสัก สามสี่ปีขายก็ไม่ขาดทุนครับสำหรับฟอร์ดเพลาเดียวฟอร์ดสองเพลาแบบนี้ครับฟอร์ดนี่ถือว่าราคาคงที่นะครับ อย่างใช้งานหนักๆมาหลายปีก็ขายนี่ก็จะไม่ขาดทุนเยอะครับ ไม่เหมือนรถยี่ห้ออื่นครับ ยี่ห้ออื่นถ้าใช้งานเป็นสิบปีนี่ขายนี่จะขาดทุนเยอะนะครับ แต่ว่าฟอร์ดนี่ซื้อมาใช้งานยาวๆนี่ ขาดทุนก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่าฟอร์ดนี่ราคาไม่ตกครับ สำหรับรถยี่ห้อฟอร์ดนะครับ แต่ยี่ห้ออื่นผมการันตีให้เลยครับ ลุบทุนพี่น้องลุบทุน คันใช้งานมาเป็นสิบปีครับขาดทุน วันนี้ก็จัดงานดันครับ แล้วแล้วก็เสียมืดก็จะไถต่อครับ ดันแล้วก็ไถพี่น้อง ไหนทางไหน แรงๆพี่น้องแรงๆ ฐานเจ็ดครับ ใบมีดด้านหน้าก็จะแต่งมาใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าวันนั้นผมก็ให้ลวด ลวดเชื่อมของเสียมืดมา ทำผานหน้าครับ แรงนี่พี่น้อง งานไถก็จ้างรถใหญ่แบบนี้แหละครับก็จะได้เปรียบเยอะนะครับเข้าลึกดีครับ ถ้าจ้างรถเล็กก็จะเสียเปรียบนะครับ ดูดิครับ เข้าลึกอยู่เด้พี่น้อง ได้เปรียบอยู่ครับถ้าจ้างรถใหญ่แบบนี้ครับ งานมั่งครับงานมั่งงานดันครับ ชั่วโมงละห้าร้อยนี่ก็ถือว่าบ้านผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ดันชั่วโมงละห้าร้อยก็ วันหนึ่งสักสิบไร่ห้าพันก็สบายครับ สำหรับ งานดันนะพี่น้อง วันนี้ก็มากันเป็นแพ็คคู่เหมือนเดิมนะครับงานชั่วโมงครับ มากับฟอร์ดเพลาเดียวเหมือนเดิมครับ ปีแล้วพี่น้องปีแล้วไปไหนก็ไปด้วยกันครับ กับฟอร์ดหกหนึ่งศูนย์คันนี้ครับ ทำงานช่วยกันครับ หางานช่วยกันครับ เราทำงานก็ต้องมีทีมงานแบบนี้แหละครับถึงจะไปรอดครับ ถ้าเอาเราพอเอาเราคนเดียวนี่ก็จะหางานก็จะยากนะครับ ถ้าเรา มีทีมงานหางานช่วยกันก็ไปได้นะครับ มีงานเท่าไหร่ก็แบ่งกันทำไปครับอาชีพเดียวกันครับทีมงานเดียวกันครับ นี่แหละครับ เพลาเดียวครับพี่น้อง คันนี้อายุอานามไม่ต้องพูดถึงแล้วสามสิบปีไม่ขาดครับ ฟอร์ดเพลาเดียวคันนี้ครับ แรงดีซ่อมขึ้นด้วยครับฟอร์ดเพลาเดียวคันนี้ เสียมืดก็ดันดินฝั่งนู้นครับ ฝั่งนี้ก็ ยกให้ฟอร์ดนี่แหละครับ ไม่รั่วไม่ซึมไม่ใช่ฟอร์ดครับพี่น้อง แรงดีครับ โรงงานชั่วโมงนี้ก็ถือว่า สองคันก็พันครับชั่วโมงหนึ่งก็พันครับ คิดกันอย่างนั้นครับ เพราะว่ารถสองคันก็ทำได้เยอะนะครับต่อวันครับ สายควนพี่น้องสายควน หน้างานแพ็คคู่ครับวันนี้ จัดให้ดูยาวๆครับ นี่แหละครับ หน้างานแพ็คคู่ครับ ไปไหนไปด้วยกันครับมีงานก็ช่วยๆกันไปครับพี่น้อง ได้เท่าไหร่ก็แบ่งกันคนละครึ่งครับ ถ้างานเหมาก็แบ่งกันครึ่งกันครับ ถ้างานชั่วโมงก็ คันละ ชั่วโมงละห้าร้อยต่อคันครับถ้าเป็นงานชั่วโมงครับ ถ้าเป็นเงางานเหมาก็แบ่งครึ่งครับ งานไถก็แบ่งครึ่งเหมือนกันครับ เดี๋ยวก็จะได้ งานไถต่อนะครับอีกสักครู่ครับ แล้วก็จะได้ถ่ายงานไถต่อเลยครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ